สวัสดีครับพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นอีกกิจกรรมหนึ่งนะครับที่ว่าลุงบอย เฮ็ดอยู่ ตอนนี้ครับ อาจจะบ่เป็นประจำดอก เพราะว่า จั่งใดล่ะ ช่วงนี้ก็ฝนตกๆกันนะครับก็เลยบ่ค่อยได้ออกมาวิ่งปานใด นะครับ หลังจากที่เรา เบิ่งคลิปกับข้าวแล้วก็สิให้มาเบิ่งว่ากิจกรรม แต่ละอย่างที่ลุงบอยเฮ็ดเนี่ยเฮ็ดหยังแหน่ซั่นเนาะครับ ในการ อยู่การกิน ตามประสานะครับ คนต่างจังหวัดเนาะ ที่ว่ามาอยู่มาทำงานอยู่ นอกพื้นที่มันก็มี อาการคิดฮอดบ้านเป็นธรรมดาล่ะครับ ครับผม วันนี้ก็อากาศดีครับ ฟ้าฝนคือสิเป็นใจอยู่ดอก แต่ว่าคือสิบ่ได้แล่น ได้ระยะทางปานใดดอกมื้อนี้ เพราะว่ามันสิมืดแล้วครับ รถก็หลาย แล่นก็มาแล่นในโรงเรียนหรอกครับ แล่นข้างนอกย้านรถเอาไปกิน อากาศดีครับมื้อนี้อากาศดีหลาย เนี่ยครับ ฮอดแล้ว โรงเรียนของเราน่าอยู่
การออกกำลังกายชั่วคราว ออกกำลังกายต่อ
นี่ครับ เพิ่นมีเจ้าที่พร้อม
การออกกำลังกายชั่วคราว
ไหว้เจ้าที่เพิ่นจะคาวก่อน สาธุ ครับผม โอ้คือเป็นเซาๆเนาะบัดนี้เนาะ บ่ได้พอกิโลอยู่เซาล่ะ บรรยากาศดีดีครับ เบิ่งเอาโลด สนามหญ้าก็เขียวๆ นี่ อาคารเรียนพระเจ้าครับ ขอแล่นก่อนเด้อครับ แดดมาแล้วพี่น้อง ว่าสิค่ำเร็วก็บ่ได้ค่ำดอก ว่าสิได้เมือง่ายก็บ่ได้เมือง่ายดอก ก็แล่นไปเรื่อยๆนี่แหละครับ จนกว่ามันสิ ส่งสิมืดเนี่ย ทางย่างเมือห้องพักมันก็บ่ปลอดภัยปานใด เจ้าถิ่นเพิ่นหลาย เหี่ยวไว้ว่ามันทุกเสาเอาโลดลักไล่ ไปต่อกันครับอึ๊บ สมาผ้าควนละเนาะครับเนาะ สิฮอดบ้านแล้วล่ะเจอกันไอ้ คลิป เฮ็ดกับข้าวเนาะครับเนาะ ฮอดแล้วพูน สมุนก็หลายๆพูนของขาของแข็งอยู่ โอ้ยเนาะ เอาล่ะครับไปกันเด้อครับบ๊ายบายสวัสดีครับ